สวัสดีครับ คลิปนี้เดี๋ยวอาจารย์จะมาอธิบายเรื่องเกี่ยวกับ การเพิ่มลดเครื่องมือนะใน Tool นะครับ Tool คือด้านซ้าย Toolbar เนี่ยนะ จริงๆแล้ว Toolbar เนี่ยมันจะมีอยู่หลายแบบนะครับ ที่เราเห็นอยู่ด้านซ้ายเนี่ยจะเป็นแบบเรียกว่าเป็นแบบ basic ลงไปด้านล่างนะ คลิกที่ตัวจุดสามจุดเนี่ย นะครับ อันนี้คือ ตัว Toolbar ที่มันมีอยู่ นี้ เราจะเห็นว่ามันมีแบบว่าเครื่องมือที่ซ่อนอยู่เนี่ยเต็มไปหมดเลย นะครับ แต่โดยเบื้องต้นเนี่ยโปรแกรม Illust เนี่ยเขาจะ เซตไว้ให้เฉพาะที่จำเป็นนะครับ เราลองคลิกดูอันนี้ ที่ด้านบนที่เป็นรูปเหมือน แฮมเบอร์เกอร์เนี่ย นะครับ เราก็จะเห็นว่านี่คือ basic ถ้าเป็น Advanced ก็คือมันจะเปิดทุกเครื่องมือ ที่ต้องใช้นะครับสำหรับขั้น Advanced ก็กดลองกดดูก็ได้นะครับ คลิก มันก็จะมีเครื่องมือในนี้ก็จะคล้ายๆกับที่เราเคยเห็น ในเวอร์ชันก่อนๆนะครับ ขึ้นมานี้แบบว่า full option เลย มีเครื่องมือทุกชนิด ที่ ทำงานนะครับ ซึ่งในเบื้องต้นเนี่ยเราสามารถที่จะเลือกที่จะเปิดได้เป็น basic ก็ได้ นะครับ แต่ถ้าเป็น basic เนี่ยแล้วเรา อยากจะเพิ่มแค่บางเครื่องมือเข้าไปเนี่ยนะครับ เราก็จะใช้วิธีการ จับ add เข้าไป อย่างเช่น เครื่องมือในการสร้างพวกจุด anchor point เนี่ย สมมุติว่าอาจารย์จะเพิ่มเข้าไปในปากกาเนี่ยนะ ปากกามันจะมีปากกาบวกปากกาลบ เพิ่มจุดลบจุดถูกไหม เราต้องการเพิ่มก็ไปคลิกวางให้โดนนะครับรูปปากกา ปากกาบวกมันก็จะเข้าไปหาแล้ว ในเครื่องมือปากกา pen นะ เราต้องการปากกาลบด้วยก็ลากเข้าไป นะครับ ไปให้โดนชุดเครื่องมือนั้นๆนะครับ อย่าผิดชุดเครื่องมือนะ แล้วเราก็เลื่อนลงมา อันไหนที่เราต้องการจะใช้ ในบางงาน ไม่ต้องเปิดหมดก็ได้ เราก็จะเลือกใช้ อย่างเช่น Smooth Tool อย่างเงี้ย เราจะใช้ใน ตัวดินสอ แล้วก็เลื่อนไป อยู่ในชุดของพู่กันนะครับ เราก็ใส่เข้าไป หรือจะ เอาอันไหนเพิ่มเติม อีกก็เลือกได้นะครับ อย่างสมมุติว่าอาจารย์จะเลือกที่ตัว Paint Bucket นะใช้กับตัว Shape Builder เราก็ ลากใส่เข้าไป นะครับ แค่นั้นเอง เราจะได้เครื่องมือที่จำเป็นจริงๆในการใช้งานของเรา นี่คือเครื่องมือในการปรับแต่งนะครับ ถ้าสมมุติว่าเราเกิด อยากจะ reset tool ที่เรา ใส่เพิ่มเข้าไปเนี่ยใหม่ ก็ด้านบนเลยนะครับ คลิกคำสั่ง reset ทุกอย่างก็จะกลับไป ในค่า default เริ่มต้น นะครับ มันก็จะไม่มีปากกาบวกและปากกาลบก็ไม่มีนะครับ มีแค่ anchor point อันนี้คือลักษณะของการกลับไปที่ค่าตั้งต้นเลยนะ นี่ก็เป็นวิธีการเล็กๆน้อยๆที่แชร์ประสบการณ์กันนะครับ โอเค คลิปนี้ประมาณนี้ สวัสดีครับ